โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับผมแจ็ค Memories Red นะ ก็เดี๋ยวนี้ ผมจะมาสอนวิธีการคุมรถ วิธีการคุมรถ ให้ผมเปลี่ยนคันก่อนดีกว่า วันนี้ผมจะมาเปิดแป้น นี่ผมจะมาเปิดแป้นให้ดูแล้วกันนะสำหรับใครที่ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่เข้าใจคลิปที่แล้วที่ผมเคยสอนไปนะสำหรับการคุมรถ วันนี้ผมจะมาเปิดแป้นให้ดู อันนี้มันคุมง่ายๆ50แล้วกัน จะได้ดูกัน มันคุมไม่ง่ายหรอก อาจจะครอบคลุมเรื่องการคุมรถ เพราะว่า R50 มันไม่ใช่คันที่คุมง่าย แล้วก็ ไม่ได้คุมยากนะ ก็คือกลางๆอ่ะ แต่เดี๋ยวผมจะมาคุมให้ดูว่า เวลาผมไล่ story เวลาผมคุมรถ เวลาเล่นงานดำอะไรเงี้ยสำคัญมากเรื่องการจูนรถคุมรถ คลิปที่แล้วผมไม่ได้เปิดแป้นไว้ให้ดู ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเปิดแป้นให้ดู จะได้เข้าใจกันแบบรู้เรื่องนะ เพราะว่าบางคนก็ยังงงๆอยู่ เห็นว่าทักหลังบ้านมาผมมาเต็มเลย แต่ผมไม่ได้มามีโอกาสมาทำเดี๋ยวดู เวลาผมคุมรถใช่ไหมนี่ เหินใช่ปะเวลาเรากด shift มันคือการกดหน้าลง กด control คือเงยหน้าขึ้น กดดู แล้วก็การพลิกรถพอเรารถเราข้ามอย่างนี้ใช่ไหมเราอยากจะพลิกซ้ายเรากด A เราอยากจะพลิกขวาเห็นไหมรถมันจะเริ่มไป เราอยากพลิกขวาเรากด D นะรถมันจะเริ่มไป แล้วก็กดจนกว่ารถมันพลิกคว่ำกลับมา อันนี้เห็นภาพเลยนะ เพราะว่าผมก็ได้แปะไว้ซ้ายล่างสำหรับใครที่ยังไม่เห็นภาพก็คือผมแปะให้ดูแล้ว มีคีย์บอร์ดเปิดให้ดูเลย แล้วก็บางคนเวลาเลี้ยว มาเหิน over บางคนอาจจะเหินไม่ขึ้น เพราะว่าเหินไม่ขึ้นเพราะว่าแล้วเราไม่ได้กด control ค้างเพื่อกดลด ตูดให้ต่ำลงบางทีตูดมันจะเด้ง มันจะมีเนินตรงนี้ มันจะมีเนินตรงนี้นี่ข้างหน้านี่ ก็คือตูดมันจะเด้ง เพราะว่าเราไม่ได้กด control ค้างแล้วเวลาเหินมันจะเหินไม่ไป เราก็ต้องแล้วแต่สูตรจูนด้วยนะบางคันก็ไม่จำเป็นต้องกดเพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะติดถนนดีอะไรอย่างนี้ ผมจะกดไว้ เนี่ยเหินตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะมีเนินเห็นปะ กดปุ๊บมันก็จะเงยหน้าเห็นปะ กดชิปให้เงยหน้าลง แล้วก็คุมรถนี่ ให้มันลงแบบนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกเหินหนึ่งก็คือ จะพาคุมรถ หมุนการหมุนรถ หมุนรถซ้ายขวาหรือว่าเราหมุนรถยังไง แล้วก็ค่อยเอามาปรับรวมใช้กัน มันสามารถคุมได้หลาย ๆ ปุ่ม ในการคุมรอบหนึ่งการเหินรอบหนึ่งมันสามารถคุมได้หลายปุ่ม ผมจะเหินสูงๆเลยนะ ตัวนี้ อ่ะ แล้วเราก็คุมให้อยู่กลางอากาศใช่ปะแล้วเราก็หมุนรถก็คือการกด space bar แล้วก็กด A D เห็นปะหมุนอันนี้คือการหมุนรถ กด D ค้างๆ อ่ะเนี่ยหมุนรถแล้วก็เดี๋ยวผมจะหมุน A ให้ดูอ่ะหมุน A หมุน A อ่ะหมุนไปทางซ้าย เมื่อกี้หมุนไปทางขวาละผมจะหมุนทางซ้ายให้ดู ปึ๊บ หมุนรถให้ตรง แล้วเรากด space bar A นี่มันจะเป็นการหมุนเห็นปะผมกด A เรื่อยๆเลยมันก็จะหมุนเรื่อยๆเห็นปะ เห็นปะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาใน way advanced แล้วละกันสำหรับคนที่คุมหรือว่ารู้ปุ่มแล้วว่าshift มันคือการกดหน้าลงนะ control มันคือกดหน้าขึ้นก็คือกดตูดให้มันเงยขึ้น กด shift ก็คือการ กดหน้ารถให้มันต่ำลงแต่ผมจะ เหินแล้วก็คุมรถให้มันแบบเป๋ๆเลยนะอ่ะคุมรถสภาพนี้อ่ะ แล้วเราก็คุมรถใหม่ก็คือ กดยังไงก็ได้อ่ะกดอย่างนี้แล้วก็เราคุมรถแล้วก็กด ให้มัน balance หลายๆปุ่มอ่ะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเพราะว่ามือมันจะไปเองอ่ะดูนะ ผมลองใหม่ มันจะคุมผมจะคุมรถให้มันตีลังกาเลยนะแบบว่ามันไม่ออกมาใน ท่าที่ดีอ่ะ ปึ๊บ อ่ะปึ๊บ คุมรถให้มันตีลังกาอ่ะอยู่ภาพนี้ใช่ปะแล้วเรากด ให้เงยหน้าอ่ะแล้วเราก็คุมรถ หมุนรถปึ๊บเห็นไหม นี่ง่ายๆไม่ยากเลยกลางอากาศก็เหมือนกัน การจะพลิกเหมือนกันมันสามารถกด A พลิกเหมือนกันได้ ดูนะไม่จำเป็นต้องแค่การอุ้ย เอาอย่างนี้ก็ได้เห็นไหม เรากด A อย่างเดียวก็ได้นะกด A มันก็จะคือการพลิกรถซ้ายขวาเหมือนกันใช่ปะ กด D กด A เหมือนกัน ถ้าเราไม่เติม space bar อ่ะ ถ้าผมสรุปให้ง่ายๆก็คือถ้าเราสมมติว่าเรากด space bar และ A มันคือการหมุนรถแต่ถ้าสมมุติว่าเรากด A และ D มันคือการพลิกรถ อ่ะเหมือนตอนที่ผมทำรถคว่ำให้ดูแล้วเรากดพลิก มันก็เหมือนกันเราสามารถทำอย่างนั้นกลางอากาศได้เหมือนกันแล้วก็ shift คือการกดหน้าลง แล้วก็ control คือกดหน้าเงยหน้าขึ้น เข้าใจไหมกดรถ กดหลังรถให้หน้ารถเงยหน้าขึ้น ผมเข้าใจถูกไหมผมพูดถูกไหม แล้วก็ shift ก็คือการกดหน้ารถลงผมน่าจะอธิบายเคลียร์นะเพราะว่า มีคน มาบอกผมว่าคลิปที่แล้วมันดูอธิบายไม่ค่อยเคลียร์นะมันดูไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมาอธิบายแบบ เปิดแป้นเลย แล้วก็เรื่องเมาส์จริงๆจริงๆอ่ะ ถ้าเราเก่งแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องบังคับเมาส์ก็ได้อย่างบางคนถ้าสมมติว่าอ่ะเมาส์อยู่อย่างนี้เลยอ่ะ แล้วบังคับรถเราจะรู้มุมใช่ป่ะแต่ถ้าใครมือใหม่เราสามารถ ทำให้มันตรงแล้วก็ลองบังคับได้เราจะได้รู้ทิศทางอ่ะ อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราเซียนแล้วหรือว่าเราชินกับการคุมรถแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องบังคับเมาส์ให้อยู่หลังรถแบบนี้ก็ได้เราจะบังคับในทางนี้ก็ได้แบบอ่ะ เราอยู่ข้างหน้าใช่ปะเราก็แค่ถ้าสมมติหน้ามันเงยเราก็ กด shift ให้มันหน้ากดหน้าลงก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะเอาชัวร์ก็คือเราหันกล้องให้มันมาอยู่หลังรถ เหมือนการคุมตัวละครเหมือนเราคุมไม้เหมือนกัน เราจะออกท่าเราจะทำท่าเงี้ยเราก็ต้องคุมให้มันอยู่หลังตัวละครใช่ป่ะแต่ถ้าบางคนถ้ามันรู้ท่าแล้วมันก็แค่กดตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยจะเคลียร์อยู่นะคลิปนี้ นี่ หมุน ปึ๊บ หมุนให้มันตรงปึ๊บ spacebar ปึ๊บ ปึ๊บ control shift เห็นไหมแล้วก็คุมตามสไตล์ของเราให้มันรถมันลงมาพอลงมาปุ๊บ มันจะได้ขับต่อได้มันสำคัญมากเลยนะไม่ว่าจะเล่น story หรือเล่นงานดำหรือว่าจะหนีโจรหนีอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการคุมรถนี่สำคัญมากๆเลยถ้าเราคุมรถไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลงท่าที่ผิดพลาดให้ดูที่ผมเคยเห็นว่าหลายคนคนที่คุมรถยังไม่เป็นลงท่านี้บ่อยมากแล้วก็จะเกม เพราะว่าโดนยิงล้อเพราะว่าบางคนมันคุมรถได้ไม่ดีอ่ะ ลงท่านี้เลยนี่ อ่ะก็ยังคุมรถไม่เซียนผมก็จะ เอาหน้ามาอย่างนี้ปึ๊บ ดูดิเนี่ยถ้าสมมุติว่า แต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะดีเพราะว่ามันกระแทกเนินปุ๊บแล้วมันก็จะกลับมาเป็นภาพนี้แต่อย่างบางคันถ้าบางคันมันแย่จริงๆก็คือมันจะลงมาแบบหงายท้องเลยอ่ะพอหงายท้องปุ๊บเราก็จะเสียเวลาในการพลิกรถแล้วเราก็จะตามหลังมาถูกปะล่ะตามหลังมาปุ๊บแล้วเขาก็จะยิงล้อเราก็จะเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางรอบถ้าสมมุติว่าเราขับมาดีๆคุมรถดีๆเราเหินทีเดียวเราอาจจะหลุดเลยก็ได้อะไรเงี้ย คุมรถดีๆอย่างเงี้ยจะเหินขึ้นขวาแล้วกัน ไม่ว่าเราจะเหินพลาดหรือว่าเราจะยังไงเราเอาให้ตูดรถเข้าหาหน้าเราแค่นี้เราก็จะคุมรถได้ดีขึ้น แล้วก็จะมีเหินตรงนี้ที่บางคนยังเหินขึ้นไม่ได้ผมจะเหินขึ้นให้ดู แต่ผมจะลองไม่กด control ก่อนนะแล้วก็ลองเหินให้ดู ดูที่รถด้วยนะตรง น่ะผมกด control ก็ได้อะให้ตูดมันติดพื้นเราก็เหินปึ๊บเห็นไหมเนี่ยแค่เนี้ยเหินขึ้นละ stadium บางคนยังเหินไม่ค่อยได้เพราะว่า ยังไม่รถบางคันอ่ะคือผมแนะนำให้กด control ไว้ค้างไว้สำหรับการเหินทุกรอบนะแนะนำอันนี้คือคำแนะนำสำหรับผม เนี่ย ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนหรือมุมไหนเราสามารถคุมรถได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเหินอย่างเดียว เนี่ยเราเหินสั้นๆอย่างเงี้ยปุ๊บ เราคุมรถเนี่ย ให้มันลงสวยๆเราจะได้ขับต่อได้อย่างเหินตรงนี้ก็เหมือนกันผมก็เคยเห็นคนมาเหินแถวนี้ดูนะ เหินตรงนี้ ปึ๊บเหินนี้ปึ๊บนะมันอยู่ท่านี้แล้วก็แค่กดอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็หมุนรถ คือผมไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดตอนขณะคุมรถได้อะคือมือผมไปเอง feel เหมือนแบบเราเล่นไม้เล่นมีดอะเวลาเราจะไปสอนใครคนหนึ่งเราก็จะสอนได้ไม่ดีพอเท่าที่เรากดให้ดูถูกไหม มันเหมือนกันคล้ายๆกันเลยคนเราอะเวลาขับรถอะคนเราก็จะขับแบบ WASD ถูกไหม แต่บางเนินอะสมมติว่าเราไปเจอเนินใหญ่ๆเนินที่มันกระดกหน้าอะอย่างเนินเงี้ยเห็นปะเรา ก็แค่เงยหน้าขึ้นกด control ให้มันเงยหน้าขึ้นอันนี้กด shift กด control แล้วก็ shift เห็นไหมถ้ามันลงสวยๆเราจะได้ขับต่อได้อะไรเงี้ยแต่พอเราเหินปึ๊บ เอาสไตล์เล่นงานดำเลยเหินเนี่ยอันเนี้ยพลาดเราไม่สามารถคุมได้ดีพอแต่เราสามารถคุมให้มัน ไม่แย่จนเกินไปให้เราไม่เสียหลักเกินเนี่ยเราคุม เวลาไต่ก็เหมือนกันเวลาเราไต่ผมก็ไม่เก่งเรื่องการอธิบายให้คนเข้าใจง่ายๆหรอกแต่ผมก็เปิดแป้นไปเลยแล้วกันให้คนจะได้เข้าใจง่ายๆอ่ะแต่ตรงนี้ ลงมาคุมรถหน่อยอันนี้พลาดอ่ะแต่มันก็ยังมาได้อยู่ต้องฝึกขับเรื่อยๆสำหรับคนที่ยังคุมรถไม่เก่งนะพวกการเหินอะไรแบบเนี้ยอ่ะตรงนี้ ทุกที่อ่ะจำเป็นต้องใช้การคุมรถทั้งนั้นนี่เหินตรงนี้อ่ะเราพลาดใช่ปะเราคุมให้มันอยู่หลัง อันนี้ผมพลาด เพราะว่าเราคุมรถคือเราไม่หันรถมาคือตรงตูด เราคุมแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ advance เกินไปหน่อย นอกจากคนคุมรถเซียนเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเซียนหรอกผมก็แค่คุมเป็น ต้องขับรถบ่อยๆเวลาเราเหินผมเหินให้ดู เหินปึ๊บ เหินมาอย่างนี้ เงยหน้าขึ้นแล้วกด shift ลง นี่นะ สายลง นี่ ปึ๊บ รถเห็นไหม ไม่ว่าเราจะเหินในรูปแบบไหนถ้าสมมติว่าการคุมรถมันยังช่วยได้อยู่เราก็สามารถทำให้มันจากที่มันแย่ที่มันรถมันจะคว่ำเลยเราก็สามารถทำให้มันแบบคว่ำน้อยลงหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดน้อยลงได้กับการคุมรถ มันเลยสำคัญมาก เวลาเล่นงานดำหรืออะไรเงี้ยถ้าคนคุมรถไม่เป็นมันจะ ยาก ก็คือเหมือนเพิ่มประสิทธิภาพในการหนีหลุดอะไรเงี้ย เวลาเราเหินเรากด control ไว้เราคุมรถเราอยากไปซ้ายเรา space bar A แล้วก็ space bar D หน่อยหนึ่ง เราเหินลงไต่ลงปุ๊บ ต้นไม้อันนี้เหนือการควบคุมหน่อยหนึ่งก็เลยจะคุมไม่ได้ เพราะมันชนต้นไม้แล้วรถมันเป๋ ก็ประมาณนี้สำหรับการคุมรถนะคลิปนี้ก็อาจจะสาระเยอะหน่อยบางทีก็อาจจะพูดไปเรื่อยเปื่อยหน่อยแต่ผมก็อยากให้คนเข้าใจจริงๆเพราะว่าคลิปนี้ผมมาเปิดแป้นให้คนเข้าใจจริงๆจะได้เวลาทำงานดำหรือว่าเวลาขับรถจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะ ก็เป็นความรู้ดีๆมาบอกโอเค ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมีความรู้ดีๆหรือว่า รถดีๆมาแนะนำก็ผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ